ฮัลโหล lifestyle by somsa จะมาแชร์ trick ดีๆนะคะ กับงาน DIY ที่ช่างซ่าได้ทำไปมั่งนะคะว่า เทคนิค DIY เป็นยังไงแล้วจะถูกใจลูกค้าแบบไหน ถ้าคุณมีเสื้อผ้าคุณก็สามารถเอาไปเลียนแบบหรือออกไอเดียในสไตล์ของช่างซ่า แต่มันจะเป็นคนละทรงคนละไซส์แค่นั้นล่ะค่ะ อันนี้คือเทคนิคการ DIY นะคะ อันนี้คือจะเป็นเสื้อกั๊กนะคะ เสื้อเสื้อคล้ายๆกับเสื้อทอมใส่อะนะเนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆกับ อ่า เสื้อกวนลึกอะค่ะ เสื้อกวนลึกนะคะ ให้เราจับ จับแล้วก็ให้โมเดลใส่ แล้วก็หักมุมผ้าไปนะคะ สมมุติว่าให้โมเดลให้โมเดลใส่ ตรงไหนที่เขาจะเอาความลึกนะคะ อันนี้โมเดลของเราใส่นี่คือความลึกของหุ่นลูกค้าเรานะคะ ให้ลูกค้าใส่ ให้ให้โมเดลใส่แล้วก็หักหักไอเนี่ยค่ะ หัก หักหักอ่าว่าว่าเราเอาหักผ้าเก็บไว้แล้วตรงไหนคือว่าพอดีของของหุ่นนะคะ นะคะ ให้โมเดลใส่ให้ดูแล้วก็หักผ้าเข้าไปนะคะ ว่าระยะของ ของที่ความสวยงามอยู่ตรงไหนนะคะ ให้โมเดลใส่ด้วยนะคะ แล้วเราก็ออกมาในรูปร่างแบบนี้นะคะ ให้ให้ให้โมเดลใส่แล้วก็หักหักผ้าเข้าไปข้างในอะค่ะ คือไล่ไล่ผ้าเข้าไปเหมือนคล้ายๆแขนอยู่ระดับไหน ตรงไหนมันพองมันย่นเราก็จะได้รู้อะค่ะ ให้ใส่แล้วก็หักผ้าเข้าไปตรงไหล่นะคะ ว่าอยู่ระดับไหนดีนะคะ อันนี้คือเอ่อ ลูกค้าได้ ลูกค้าได้อันนี้แล้วค่ะ เสื้อกั๊กนะคะ เนี่ยตัดเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยตัดออกมาเลย หลังจากเราได้ระดับแล้วนะคะ เนี่ย เอานี่เข็มหมุดปักไว้นะคะ เนี่ย ก็จะได้เป็นเสื้อ กั๊กของเขาใส่แล้ว smart อะค่ะ ก็จะไม่ตรงตรงหน้าอกจะไม่จะได้ไม่ค้ำไม่พองนะคะ ที่เรากวนออก เพราะว่าลักษณะคือไหล่ยาวไปแล้วก็ตรงเนี้ยพองอะค่ะ อันนี้คือเราแก้ให้เขานะคะ แล้วก็ เสื้อนะคะ เสื้อในลักษณะเนี้ย ลักษณะที่เปิดอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม เขาต้องการจะปิดนะคะ เป็นเสื้อช่อ ทีนี้เราจะมา เราจะมาปิด ปิดก็ต้องให้ลูกค้าใส่นะคะ ให้ลูกค้าใส่ในในในหุ่นจริงอะค่ะ ว่าว่าเอ่อ ระดับหน้าอกของเขาอยู่ระดับไหน ให้ให้ใส่แล้วก็ขีดโน้ตไว้นะคะว่าเอ่อ ที่ที่เราจะปิดไอ้หน้าหน้าอกอ่ะช่วงหน้าอกอ่ะอยู่ระดับไหน นะคะลึกนี่ นี่นะคะให้ให้ให้โมเดลเราใส่ใส่แล้วดูระดับว่าใส่แล้วมันดันหน้าอกไปอยู่ระดับไหนให้โน้ตไว้นะคะ เนี่ยสั้นๆโน้ตไว้นะคะมันจะง่าย เพราะว่าเวลาเรามาวางอ่ะมาวางกับกับการที่มาวางให้ให้อยู่ระดับของของเนื้อผ้าที่ควรจะเป็นอ่ะ อันนั้นก็เป็นได้ค่ะแต่ทีนี้หุ่นคนจะอ่าหน้าอกเท่าไม่เท่ากันไงคะก็เลยให้ ให้โมเดลของเราใส่ใส่แล้วก็ อ่ายึดดูว่าอ่าเส้นนี้อยู่ตรงไหนอยู่ระดับไหนอะค่ะคือความกว้างของหน้าอกลูกค้าจะเป๊ะนะคะ มาค่ะทั้งชาติจะพาปิดปิดข้างหน้ารอยย่นนะคะ รอยเปิดว่างั้นเถอะผ้าสไตล์นี้ เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะแล้วก็เปิดไป ดึ๊บเนี่ย หลังจากที่ให้โมเดลใส่แล้วเราขีดดูนะคะว่าตะเข็บชนอยู่ตรงไหน ดึ๊บเนี่ย นะคะตามตะเข็บมันจะง่ายกว่ากันค่ะ ไม่ต้องไปคิดว่าเราเย็บเข้าไปลึกไปอะไรเดี๋ยวเขาจะใส่ได้ไหมอะไรเนี่ยไม่ไม่ต้องคิดไปเลยค่ะเพราะว่าเราเราให้โมเดลเราใส่ไปแล้ว แล้วก็ขีดช็อคตาม ว่าหน้าอกอะไรอยู่ระดับไหน หน้าท้องอยู่ระดับไหนแล้ว เนี่ยค่ะแค่ แค่เราตามช็อคที่เราโน้ตไว้ที่โมเดลใส่นั่นแหละค่ะ ได้พันกันเนาะได้พันกัน เนี่ยค่ะ ก็จะมาตรงที่เราโน้ตไว้พอดีนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมนะคะ ที่ปิดรอยรอยแยกที่เป็นทรงที่ลูกค้าไม่เอาอะค่ะ ไม่ให้เปิด ทีนี้เราจะมา เราจะมาปิดปิดรอยนี้ไงคะ ที่ว่าทีนี้หลังจากปิดตัวนี้มาแล้วทีเนี้ย เป็นผ้าสไตล์โชว์พุงอะค่ะ โชว์หน้าท้อง แต่ทีนี้ลูกค้าต้องการปิด ลูกค้าต้องการปิดแล้วเรามาทำยังไงคะทีเนี้ย นะคะ ทีนี้ช่างภาพจะ เนี่ย ช่างภาพจะวางผ้านะคะ ลักษณะที่ควรจะเป็นบึ๊บนี่ จับเนื้อผ้าอย่างนี้นะคะ เราจะปิดหน้าผ้าไม่ให้ ไม่ให้เปิดนะคะ นี่ให้เราหามุมผ้าก่อนค่ะ บึ๊บมุมผ้าตรงไหนดี ต่อผ้าค่ะ ต่อหาเนื้อผ้าต่อก่อน อันนี้คืองาน ดี ไอ วาย งานตกแต่งให้ลูกค้านะคะ มันก็จะมีวิธีสอนวิธี เสริมผ้านะคะ เราต่อผ้าก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พอต่อผ้าเป็นสองชิ้นแล้วนะคะ ต่อผ้าเป็นสองชิ้นแล้วเราก็วางผ้าเลยค่ะทีเนี้ย ยาวแล้ว วางผ้าให้เป็นรูปที่ที่ควรจะเป็นนะคะ ให้ระดับระดับมา อย่าดึงเนื้อผ้านะคะ เนี่ย วางผ้าให้ อันนี้ยาวเตลิดนิดนึง นี่เห็นไหมคะ วิธีปิดรอย ปิดรอยเนี่ย แต่ต้องเนื้อผ้าเดียวกันนะคะ จะสวย เนี่ย ทีนี้เราก็มาทางนี้ ดูเนื้อผ้าอย่าให้บานนะคะ ปิดช่อง ไม่บานไม่ย่นนะคะ ให้ได้รูป เนี่ย เห็นไหมล่ะคะ อันนี้ซึ่งเป็นรอยต่อนะคะ รอยต่อ ปิดตรงหน้าท้องนะคะ เห็นไหม แล้วเราก็แต่งขอบ เนี่ยค่ะ ให้ได้สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ปิด เพราะว่าอันนี้จะปิดไม่โชว์หน้าท้องค่ะ แต่ถ้าเสื้อเปิด